ถั่วฝักยาวสีม่วงสายต้น พจ 21-9-24-22 พิจารณาเป็นพันธุ์แนะนำ โดยตั้งชื่อเป็น ถั่วฝักยาวสีม่วงพันธุ์กวก.พิจิตร 1 จุดเด่นของถั่วฝักยาวสีม่วง คือมีสารแอนโทไซยานินมากกว่าถั่วฝักยาวสีเขียวประมาณ 10 เท่า ซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ลดการเสื่อมของเซลล์ร่างกาย ปัจจุบันสายพันธุ์ถั่วฝักยาวสีม่วงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ และบริษัทเอกชน ไม่เป็นที่นิยมของตลาดและผู้บริโภคเท่าที่ควร เนื่องจากหลายปัจจัยอาทิเช่น คุณภาพการบริโภคไม่ดี ผลผลิตต่ำ เป็นต้น คณะผู้วิจัยจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างพันธุ์ถั่วฝักยาวสีม่วง ที่เหมาะสำหรับการบริโภคสด ให้มีความกรอบและรสชาติดี ผลผลิตสูง อายุเก็บเกี่ยวเร็ว และความหนาเนื้อสูง โดยการพัฒนาพันธุ์น่านหนึ่งของกรมวิชาการเกษตร ให้มีผลผลิตสูงขึ้น และมีคุณภาพการบริโภคที่ดีขึ้น ขั้นตอนการปรับปรุงพันธุ์ถั่วฝักยาวสีม่วงสายต้น พจ 21-9-24-22 เริ่มจากผสมข้ามสายพันธุ์พ่อแม่ โดยใช้พันธุ์น่านหนึ่งเป็นแม่ และสายพันธุ์ YB15 เป็นพ่อ ในปี 2560 ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร จากนั้นปลูกคัดเลือกแบบบันทึกประวัติ ในปี 2561 ถึง 2562 ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร ในปี 2563 ปลูกเปรียบเทียบพันธุ์ โดยใช้พันธุ์น่านหนึ่งเป็นพันธุ์เปรียบเทียบ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรร้อยเอ็ด ในปี 2564 ปลูกทดสอบพันธุ์ โดยใช้พันธุ์น่านหนึ่งเป็นพันธุ์เปรียบเทียบที่แปลงเกษตรกรจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก และกำแพงเพชร เสนอพิจารณาเป็นพันธุ์แนะนำในปี 2566 ถึง 2567 ลักษณะเด่นของถั่วฝักยาวสีม่วงสายต้น พจ 21-9-24-22 ผลผลิตเฉลี่ย 1,942 กิโลกรัมต่อไร่ สูงกว่าพันธุ์น่านหนึ่งร้อยละ 46.27 อายุเก็บเกี่ยวฝักแรก 44 วันหลังปลูก เร็วกว่าพันธุ์น่านหนึ่ง 5 วัน ปริมาณสารแอนโทไซยานินเฉลี่ย 187.4 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมน้ำหนักสด สูงกว่าพันธุ์น่านหนึ่งร้อยละ 61 สีฝักสดมีสีม่วงเข้มกว่าพันธุ์น่านหนึ่ง ความหนาเฉลี่ยเนื้อ 2.05 มิลลิเมตร มากกว่าพันธุ์น่านหนึ่ง ลักษณะทางการเกษตรที่สำคัญ ใบสีเขียวรูปหอก ก้านใบสีเขียวปนม่วงแดง ลำต้นบริเวณข้อมีสีม่วงแดง ฝักสดสีม่วงเข้ม ความยาวฝักเฉลี่ย 44.88 เซนติเมตร ร้อยละความพึงพอใจด้านรสชาติ ระดับความพึงพอใจร้อยละ 62.5 พื้นที่แนะนำ พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเช่น จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร เป็นต้น ข้อควรระวังหรือข้อจำกัด ปลูกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ ผลผลิตสูงที่สุด ปลูกในช่วงฤดูร้อนเสี่ยงต่อการระบาดของเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น แมลงหวี่ขาว และไวรัสใบด่างเหลือง ในช่วงฤดูฝนผลผลิตอาจลดลงเล็กน้อย และพบการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนกระทู้ และหนอนเจาะฝัก ความพร้อมของพันธุ์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร เมล็ดพันธุ์คัด 3 กิโลกรัม มีเมล็ดพันธุ์หลัก 5 กิโลกรัม ปัจจุบันกำลังผลิตเมล็ดพันธุ์ชั้นขยายเป้าหมาย 50 กิโลกรัม ในพื้นที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2568 มีแผนผลิตเมล็ดพันธุ์ชั้นขยาย 50 กิโลกรัม และเมล็ดพันธุ์ชั้นจำหน่าย 150 กิโลกรัม ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพิจิตร จังหวัดพิจิตร การตั้งชื่อพันธุ์ ขอเสนอชื่อพันธุ์ว่า ถั่วฝักยาวสีม่วงพันธุ์กวกพิจิตร 1 ชื่อภาษาอังกฤษว่า Purple Yas Long Bean DOA พิจิตร 1